อันนี้ Land Rover นะครับผมติดชุดคานของ thule นะครับผมเป็น wing bar black นะครับ เป็นชุดจับตรงรุ่นนะครับ แต่ดูตัวอุปกรณ์นะครับผม อันนี้จะเป็นตัวชุดจับนะครับ พร้อมตัวชุดคาน ตัวคานจะเป็นคาน wing bar นะครับผม สีดำนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับผม ตัวชุดจับนะครับ จะมียางรองนะครับผม ตัวอุปกรณ์มีชุดล็อกกันขโมยครบนะครับสี่มุม ตัวที่เกี่ยวประตูนะครับ จะมีเป็นตัวเคลือบซิลิโคนนะครับผม ไม่ทำให้ตัวรถเป็นรอยนะครับ มียางรองนะครับผม ตัวนี้คานรับน้ำหนักได้เยอะนะครับผม เจ็ดสิบโล แปดสิบโลได้นะครับ